CookieLand Shop เติม ROV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Wiro นะครับ ห่างหายไปจากการเกียนนะครับ ก็เริ่มเริ่มมาเกียนกันบ้างผมเห็นว่ามันจะจบซีซั่นแล้วด้วยนะครับ ประมาณอีกสามสิบเก้าวัน <laughs> patch นี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับเออซีซั่นนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะต้องขออภัยไว้ด้วย มาวันนี้เราชนกับยีน่า พอรับไหวอยู่นะครับ ถ้าได้เปิดยิ่งดี แต่ถ้าโดนเปิดอาจจะแย่นะ เสีย passive ฟรีนะครับ มาและด้วยเรื่องของ Wiro นี่ครับ คือตอนนี้ cooldown เรายังใช้ skill หนึ่งแบบกดอีกรอบไม่ได้ เดี๋ยวเรารอแบบมีพวก Omni Arm เจาะเหลืองก่อนอะไรเงี้ยนะครับ อืมอย่างแรกเลยถ้าจะเล่นวีโร่จริงๆอ่ะดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็เอาที่ rank ไม่สูงมาก เออ พอ rank สูงขึ้นไปเนี่ย มาเลยก็มาเลย เอามาเลย rank สูงขึ้นไปอาจจะเล่นยากแล้วนะครับ ผมจะเอาให้ปุ่มว้าพังเลยอ่ะ มีประเด็นตั้งแต่หนึ่งนาทีกว่าเลยวะ
You are indeed crazy.
อาจจะล่อเลยล่อเลย เพื่อนอยู่หรือเปล่า เพื่อนอยู่หรือเปล่าโอ้ย เพื่อนอยู่หรือเปล่า แม่ผมเห็นหน้าคอสไหมอยู่ตรงกลางเลย เป็นเมดที่มาแทนนะครับ อ่าอ่าอ่าชักกระตุกนะชักกระตุกนะเป็นโรคนะ อ่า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 ไม่เลิกไม่เลิก ได้เลย เกมตึง ตันสองไปแล้ว เกมอาจจะตึงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ยอมเขาไปก่อน ยอมไปก่อนนะครับ เดี๋ยว rune item ผมจะขึ้นไว้ให้ มันก็แล้วแต่นะบางบางตาที่ตัวบางจริงๆนะครับเพื่อนๆใส่คีก็แรงกับตัวบางๆส่วนถ้าแบบเป็น fighter ต้องนวดหน่อยก็อาจจะเป็นพวกเจาะเกาะออนอาร์มแล้วก็เป็นทารอนแบบนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นรองเท้าแผ่นที่บูทนะครับแต่ผมว่า เปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้ว งั้นชนกับวีโร่ลำบากนะครับ เห็นอย่างนี้มันแรงไหม
You got the look, but you're
ฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยมีผลอะไรนักหนา หนึ่ง ฟาร์มไปก่อนเลยนะครับฟาร์มไปก่อนเลยจนกว่าเราจะได้เจาะเหลืองอันแรกให้อุ่นใจก่อนให้เรามี damage ก่อนนะครับแล้วในเรื่องของถ้าเราไม่มี flicker เราสามารถใช้ skill สอง dash เข้าไปก่อนแล้วกด ulti ได้นะครับ เคลียร์ไม่ได้วะ อ่าถ้าออกป้อมไม้ก็ซัดเดะ ป้อมนี้ก็ซัดเดะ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  <laughs> นาคอสไม่เล่นด้วยเรามี passive อยู่ คือรองเท้ากันซีซีไว้นะครับเราเจอกับยีน่า จะได้ไม่โดนรำแบบน่ารำคาญ ไม่ต้องรีบโผล่ก็ได้นะจริงๆก็ ให้ creep เคลียร์ไปแต่ว่าผมจะมาล้า creep เพื่อ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็การเงินที่เยอะกว่านิดหน่อย อยากจะเข้าไปตีสักนิดหนึ่งนะแต่ว่า โหเจ็บอยู่นะ อันนี้ลองเล่นดูนะครับอ้อมไปดูว่าเขา warp ตรงพุ่มหรือเปล่า อ่า อ่ามั่นใจมั่นใจไงมั่นใจไงนี่ มั่นใจมั่นใจเกินไปหรือเปล่าเพื่อน เอาล่ะปุ่ม warp ของนายจะพังหรือไม่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้คลิปตรงนี้ตีป้อมไปแล้วก็ กลับไปเติมเลือดนะครับ อันนี้จะสอนเล่นไปด้วยแล้วกัน อย่างแรกเลย เจอยีน่าพอได้อยู่เจอปลาไหลในแผ่นนี้อย่าไปหาเจอนะครับพวกฟอเรนติโนอย่าไปหาเจอนะครับ ตัวอะไรที่มันง่ายๆก็ผมคิดว่าถ้าแรงไม่สูงมากเพื่อนๆอาจจะเจอเป็นหมีแพนด้า คิดไม่ออกแล้วว่ะ <laughs> ออฟเลยคิดไม่ออกแล้วว่ะ เจอแพนด้ากับยีน่าน่าจะง่ายสุดนะครับ ตัวที่สอง ฮัตสองยีน่าศูนย์ จัดให้แบบตึงๆน้อง จัดให้แบบตึงๆน้อง อันนี้ warp นะครับ เขาเรียกว่าข่มขวัญศัตรูหน่อย
I walk across the world.
กำบัดแล้วเชี่ยแม่ง warp ต่อหน้ากูเลยเดี๋ยวแม่งโดนกูอะไรอย่างเงี้ยยีน่าตอนนี้ก็ยีน่ากำลังคิดอย่างนี้อยู่นะครับ สัตว์กูออกรองเท้าก่อนเลยเดี๋ยวแม่งโดนกูอะไรอย่างเงี้ย
Finish all with one axe!
หืม นี่ไงตามที่ผมบอกเลยครับแบบนี้ ใช้ skill สอง dash เข้าไปแล้วกดรีบกด skill สามให้ไวเลยนะครับ แต่ต้องการดีๆนะ การไม่ดีก็เหลืองเหมือนกันนะครับ เรียกว่าว จังหวะไข ไปไหนจ้าไปไหนจ้า <laughs> ปุ่มว้าพังว่ะน้อง
Does that matter?
เห็นว่าตัวมันฮานะครับตัวมันแรงตัวมันแรงถ้าไม่มั่นใจผมไม่หยิบมาเลยว่าเจอกับยีน่ามันพอพอไปวัดไปวาได้อยู่ ปึ๊บเก็บแตกแล้วก็ตีป้อมปั๊บปุ๊บปั๊บ ถ้าแตกก็โดนกู ถ้าแตกมันโดนกู วิ กูโดนมันว่ะ เรื่อง ก็แรงทั้งคู่นะครับสำหรับวีโร่แล้วก็ยีน่า
I walk across the world.
ตัว meta แหละใน patch นี้ ตอนนี้มีปัญหานะครับมานาหมดไวกว่า หมดไวกว่าเลือด โอเคมาเคลียร์กลางนะครับ ช่วงนี้ เราได้ป้อมไปแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะผมขอเพิ่มอรรถรสในการ เล่นเกมก่อน <laughs> ปุ่มว้าพังเลยกับพี่ ไอ้นั่นเริ่มเมมละ สัตว์แม่งพิมพ์มาได้
You are indeed crazy.
นี่นี่ ประมาณนี้เลยยีน่าบอกได้มึงเจอกู กูเอาจริงละ อ่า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 จะหาจะหาคิวจะหาคิว <laughs> ปุ่มหวาพังครับน้องๆเนี่ยรีคอนี่เขาเนี่ยฟ้าฟ้านี่กดเนี่ย กดเหมือนที่เคยกดต้นเกมนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล่นกันสวยเหมือนกันนะครับทีมเรา ตรงนี้จริงๆอ่ะคอมเนี่ย
I'm tired of walking.
มันสามารถเข้าดอเรียได้นะครับมันสามารถเข้าดอเรียได้ด้วย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย มาเดี๋ยวผมก็เจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเรา
แต่ วงเล็บใหญ่เพื่อนก็ต้องเติมเราด้วยนะ เออมันจะเป็นแบบ comp แบบเข้าสมมุติว่าเป็น comp ขาตายอาจจะมี flicker หลบเราได้ ประมาณนั้นพวก mobility
Crazy.
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อย่างเช่นแบบยีน่ามันฟูฟ้าฟูฟ้าใช่ไหมพวกดอเรียมันจะมี skill dash ทีหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ carry อะไรอย่างเงี้ยแบบขาตรงขาตายแบบไวเลตกลิ้งทีเดียวนะครับแล้วมี flicker เออนี่คือเราสามารถเข้าไป stun ได้ทันทีเลยนะครับ จะเจอแบบพวก เฟนิกอาจจะยากหน่อยเออเฟนิก
Walking.
สจวตกันกายภาพอะไรอย่างงี้นะครับต้องกดเขาทีเผลอจริงๆตาย อ้าวแม่งติดกำแพง ตัน แรงไหมล่ะแรงไหมล่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
พี่หน้าจอแทบแตก เฮ้ยพี่ตี ตี skill จนหน้าจอแทบแตกเลยครับไม่ครับกด buff หน้าจอแทบแตก เจ็บมือเลยอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
กดจะเจ็บมือเลยอ่ะน้อง
You are indeed crazy.
วิไม่ดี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  โอ้ no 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 แบบนี้ ไม้เลย ไม้เลยละ จังหวะนี้ต้องไปรีกล่อง ถ้าเข้าไปมันก็ไม่ดีละ โอเคฮะอันนี้ผมขึ้นห้อย เป็นชูริเคนไว้ชูริเคนเป็นดาวกระจายนะครับแต่ว่าผมจะไป อัพเป็นส่วนในเรื่องของกันตัวเองสักนิดหน่อยเอาเป็นดิมิเชอร์มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมโดนหยาม
Does that matter?
คือถ้าเราตายนะครับ แน่นอนมันจะบ้าใส่เราแน่นอนนะครับกูไม่อยากตายเลยในเกมนี้ อาจจะตายน้อยที่สุดนะครับ หรือไม่ก็ให้คนอื่นฆ่าที่ไม่ใช่ยีน่า โอ้โห เข้ามาทำอะไรครับเนี่ย สตาร์ทเก่งเหลือเกิน เออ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 เข้ามาโดนนะเข้ามาโดนนะ แล้วเรายังไม่ตายด้วยฮะ นี่เรียกว่ารวยอย่างจัด เรียกว่า rich man toy เลยครับ เอ้ยนั่นมันวง rich man ก็พอ พูดถึง rich man แล้วก็อยากเล่นไอ้ลูกเต๋ามาเกมเศรษฐีวะ ไปหาโหลดมาเล่นดีกว่า นี่ครับไปต่อเรื่องของทารอนแล้วนะครับตอนนี้เรามีกันตัวเองกันทีน่าเบิร์ดกันนาคอสเบิร์ดนะครับ burst damage ก็แบบพวกตุ้มเดียวตายนะ นี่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 เก็บแต่งงี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามปุ๊บเราจะกดได้อีกครั้งนะครับปุ๊บเข้าไป แม่งเอ้ยไม่ถึงก็โดนกูอยู่ดีอะ <laughs> โดนกูอยู่ดีอะโดนโดนกูอยู่ดีอะ โดนกูอยู่ดีอะโดนกูอยู่ดีอะมาดิ มันจะกัดฟันฟูดแล้วนะ แอบเสียดายครับ skill สองเขาไม่ถึง
ของเราถูกโจมตี
ในประมาณกลางเกมที่เราแบบมีเปอร์เซ็นต์สักสิบห้าผมว่าสักสิบห้า ยี่สิบพออุ่นใจแล้วเราจะสามารถเราจะสามารถกด skill หนึ่งได้สองครั้งนะครับ
Your tower has been destroyed.
I'm tired of walking.
skill หนึ่งเรามันตีได้สามครั้งกดสองครั้งก็หกครั้งคือมันแรงมากนะ เคลียร์ก่อนนะ ทีนี้เพื่อนก็ไปตายอันนี้งง ฟาร์มก็ต่อครับ
Enemy ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
เฮ้ยเห็นเพื่อนเล่นแล้วกูง่วงเลยว่ะ
I walk across the world.
มากดนี่ แต่เราสามารถ เหมือนกับครั้งที่สามมันจะ knock up ขึ้นใช่ไหมมันก็คือ stun นั่นแหละเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะ stun เขาไหมนะครับแล้วก็รอที่ skill หนึ่ง วนมาอีกครั้งเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่าสักช็อตหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเลิกเมมยีน่าแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูช็อตหนึ่ง
Walking.
โอ้โห
Is that all you got?
สามทีก็ ulti ร่วงเลยครับ นาคอนมาพอดีไม่ทันนะ เดี๋ยวแตกไว้ไม่ทันเนี่ย นะตอนนี้เรายังไม่มีดาบแดงด้วยนะเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าแรงโคตรๆแล้วนะครับนี่ อ่ะอย่างนี้ใช่ไหม เราเก็บ stack นะครับ ตีไปจนถึง stun สองครั้งที่สามเรา flicker เข้าไป stun ปั๊บกด skill หนึ่งทีอ่าประมาณนี้ แบบนี้ก็ได้ครับ
An enemy has been defeated.
แต่ถ้าให้ดี ulti flicker จบ
Does it hurt? Finish all with one
พอเพื่อน สวยลิกเตอร์ เดินวนเวียนเทียนกูเลยเนี่ยสวยแล้ว ประมาณนี้
Let's duel if you're brave enough!
แล้วก็ ulti ตอนที่เรายกเลิกเพื่อนๆอาจจะเพิ่งกลับมาเล่น RoV นะครับเรา ulti ตอนยกเลิกเนี่ยไม่ cooldown เต็มระบบแล้วนะครับมันจะ cooldown แบบน้อยมากเหมือนเมื่อกี้ถ้าสังเกตนะ cooldown น้อยมากนะครับ ก็ไม่มั่นใจก็สามารถกด cancel ได้
Finish all with
เดินไปเคลียร์ creep แป๊บเดียวก็ รีกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ulti ประมาณนี้เออ ตัดสินใจได้ ดีขึ้นว่าเออกูจะใช้ไม่ใช้ดีกว่าออกเดี๋ยวค่อยไปเล่น fight หน้าดีกว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทุกวันนี้นะครับสับของสำคัญมาก
I'm tired of walking.
เคลียร์ครับตอนนี้สิบสี่นาทีครับผมก็จะเริ่ม save แล้ว
ถอย Dark Slayer ยังไม่เกิด
อาจจะดูด้วยว่าป่าจะมาทำเราไหมนะครับบางทีมันไม่ได้มาทำเลนคนเดียวนะครับมาสอง พูดแล้วเข้าไปอ่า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 ทะลึ่งนะทะลึ่งนะ ทะลึ่งเบเบ คุณนะใจเย็นๆ ไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน เรามาขยับตัดระดับตับตับมีลุ้นอย่างแน่นอน
Let's duel if you're brave enough!
ต้องคอยระวังคนเจ้าชู้ไหนยังไม่ยังไม่จบยังไม่จบโอเคเราของตันแล้วนะครับรอแค่สับของหาเงินเพิ่มสักนิดนึงนะครับ
I'm tired of walking.
ดักเลยดีกว่า ดอกเดียวเห็นครับ เฮ้ยเห็นแล้วจะเข้ามานะ เฮ้ยเห็นจะเข้า เข้ามาจะ เห็นแล้วจะเข้ามัน มันหยาบกันเกินไปปะวะน้อง
An enemy has been defeated.
มันแป๊บหยาบเกินไปปะวะน้อง
Quad kill.
เฮ้ยเฮ้ย ตันโคตรแรงครับ แรงไม่พอ skill หนึ่งเราแม่งแรงเข้าไปอีก
รวมตัวตี Dark Slayer
น้องตกใจครับไม่ตาย
Destroyed a tower.
สวยครับผม วาร์ปดิน้อง วาร์ปวาร์ปยังไงนะวาร์ปนี่นี่ขายของโชว์นี่ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับวีโร่นะครับเจอพวก comp เฮเลน อย่าให้เกมตามมากเจอพวก comp เนี่ยอย่าให้เกมตามมากขอแค่ขอให้แบบไม่พลาด เยอะจนเกินไปไม่งั้นเงินตาม damage ไม่พอ ulti เขาไม่ตายนะครับผมประมาณนี้สำหรับวีโร่ที่ นอกเหนือจาก meta offlane นะครับก็คือตัวนอก meta offlane ก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า